สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้กับอากาศเย็นๆสบายอย่างนี้นะครับผมนะอ่าวันนี้ผมมีรถที่มานำเสนอค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับผมสำหรับเงื่อนไขสำหรับเดือนนี้นะครับผมนะนี่เลยครับผมกับ Ford Ranger นะครับผม สองจุดสอง XLT ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมนะมาดูกันเลยคันนี้นะต้องบอกก่อนเลยนะครับผมรถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมนะ ชุดแต่งมาแล้วนะครับผมนะโลโก้ Ford นะติดมาจากศูนย์เลยนะครับไฟตาโปรเจคเตอร์นะครับผมนะมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกนะครับผมนะซุ้มล้อก็มีมาให้แล้วบันไดก็มีมาให้หมดแล้วนะครับอ่าโอ้ยางปีใหม่ด้วยนะครับผมนะยางปี สิบเก้า ด้วยนะครับผมเนาะลูกค้าเก่าดูแลดีมากนะครับ คันนี้เป็นตัว XLT ครับผมนะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายสบายไม่ปวดขา อ่าด้านในก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมนะมีปุ่มเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่าตามนี้ ตัวนี้รู้สึกว่าโอ้คอนโซลหน้าก็จะแต่งมาแล้วด้วยนะครับคอนโซลหน้าแต่งมาแล้วนะครับผมเนาะ มีหน้าจอ Adaptive ขนาด สาม นิ้วนะครับผม ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมสามารถรับ โทรศัพท์ผ่านบลูทูธได้เลยนะครับมี cruise control ครับผมนะ เกียร์ออโต้แผงคอนโซลหน้าติดเป็นลาย Kevlar มานะครับผม แอร์ก็เป็นแอร์แบบ ออโต้มือหมุนนะครับผมประมาณนี้นะครับเบาะกำมะหยี่นะครับ ด้านในก็ถือว่าสะอาดนะตรงอย่างนี้ เพราะว่ายังเป็นรถปี สิบเจ็ด นะครับผมนะตรงนี้ อ่าโดยรอบคันนะผมนะรอยทำสีไม่มีแต่ชิ้นเดียวเลยนะครับผมแถบนำซ้ำนะครับผมชุดแต่งยังครบเซ็นเซอร์ สี่จุด ด้านท้ายนะครับ อ่า สวยนะคันนี้ สำหรับ Ford Ranger คันนี้นะครับผมหน้าร้านผมตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะครับผมนะสำหรับใครที่มาจากช่อง YouTube นะครับผมสำหรับเงินสดตัดโปรเลยเงินสดตัดทุกโปรโมชั่นเอาไปเลยครับผมจาก หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่น และ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเนาะแต่ถ้าใครซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับผมผมดาวให้ครึ่งหนึ่งผ่อนให้ครึ่งหนึ่งนะครับผมนะ คันนี้งวดปกติถ้าฟรีดาวเนี่ยฟรีดาวเลยนะงวดจะปกติจะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งเป๊ะเลยแบบศูนย์บาทรับรถแล้วขับไปเลยหมื่นหนึ่งแต่วันนี้ครับผมผมให้ลูกค้าผ่อนเพียงครึ่งหนึ่งของค่างวดเท่านั้นเองนะครับผมนะก็คือ ห้าพัน บาทนะครับผมยาวไปถึงสิ้นปีนี้เลยครับผมปีหน้าค่อยผ่อนงวดปกตินะครับผมนะวันนี้สำหรับใครที่สนใจนะผมสามารถเข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้เลยนะครับผมที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้นะครับนะแต่วันนี้ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ